อายาโตะ ซี สี่ วูด วู lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับซีรีส์ประจำวันของเรารีวิว ไอ ดี นั่นเองนะฮะ ตอนที่ สองร้อยห้าสิบสาม แล้วสำหรับวันนี้นะฮะ ผมอยู่กับ ไอ ดี คุณ P นะ โอ้โห P ตัวเดียวเลย นี่น่าจะเป็นเจ้าของ ไอ ดี คนที่แบบเป็นคนชอบความเรียบง่ายนะฮะ แล้วก็ไม่เปิดเผยตัวตนใดๆนะฮะ ไม่มี signature ด้วยนะฮะ โอ้โห นี่มันแบบเป็นบุรุษปริศนาแน่นอนนะฮะ เอ อาร์ ห้าสิบแปด นั่นเองนะฮะ มี lakoi คนเดียวเท่านั้นที่รู้ตัวจริงของเจ้าของ ไอ ดี นี้นะฮะ ที่เหลือนี่ไม่มีใครรู้จักแน่นอน ดูแล้วเนี่ยต้องเป็นคนเก็บความลับเก่งมาก อ่ะ มาดูกันว่า ไอ ดี ไอ ดี นี้จะมีอะไรบ้างนะ ให้ดูคร่าวๆก่อนดีกว่านะ ว่าของเยอะขนาดไหนนี่นะ ก็มีอาวุธห้าดาวประมาณหนึ่งนะ เอ๊ะ แอบ แอบเห็นของแปลกๆด้วย ผมแอบเห็นหอกแปลกๆอันนึง เออ โอ้โห หอกจงหลีสีเหลืองอารามนี่มันคืออะไรกัน เฮ้ย เอาวะ จงหลีสาย attack มาแล้วนะที่ ไอ ดี นี้นะหายากนะ ไอ ดี ที่มีหอกเนี่ย เมื่อกี้แอบเห็นแวบๆว่าไม่ใช่ขัดหนึ่งด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับ ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ ฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์การเอา ไอ ดี ชาวบ้านมารีวิวแบบนี้นะ แล้วก็คอนเทนต์สอดแทรกอื่นๆอีกมากมายนะ ติดตามกันได้ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะ แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัย โดยเฉพาะชาวเกนชินมีแพ็คต่างๆ มากมาย ถูกกว่าเติมเองในเกมประหยัดกว่าเห็นเห็นเพียง แอดไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดังสายฟ้า ดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกถึง Richman Shop มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีตัวแบกตัวไม่แบกขนาดไหนไหนดูสิ
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
โอ้ห้าดาวก็เยอะอยู่นะ ห้าดาวก็เยอะอยู่นะ อ่า มาดูกัน
あの。
เอ่อ จงหลีนะ Vortex Vanquisher ขัดสอง โอ้ my god โอ้โห คือต้องเป็นคนแบบไหนถึงมีหอกนี้ขัดสองเนี่ย อืม ยาก คือถ้า ถ้า ถ้าไอหอกเนี่ยมันขัดหนึ่งอะ อ่ะ ก็อาจจะพอเข้าใจ อาจจะเปิดบางตู้แล้วมันหลุด หลุดเลทมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ขัดสอง คือต้องจงใจนะ ต้องจงใจนะ แล้วขัดแล้วได้อะไร ได้ Shield Strength ความแข็งแกร่งของโล่เยอะขึ้น แล้วก็ attack เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนะฮะ ก็สงสัยอยู่ดีว่าเพื่ออะไรนะ จงหลีใส่ emblem what what แล้วใส่ emblem ทำไมเนี่ย อี อาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองเนี่ย มันไม่คุ้มไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ ถ้า อี อาร์ แค่นั้นใส่ ใส่ Noblesse ก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Energy Recharge ใส่ไอเนี่ย Geo Damage กับ Noblesse ก็ได้นี่ โอ้โห เช็ดเคจงหลี emblem ว่ะ โห ถ้วยจริงจังเวอร์ เอช พี เปอร์เซ็นต์ Damage อี อาร์ โห หัวก็จริงจัง เอช พี เปอร์เซ็นต์ ดอกไม้ ดอกไม้ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นะ crit rate damage ขนนกนี่ก็โอ้โห นกก็จริงจังใช้ได้ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อยากรู้แล้วว่าลูกชิ้นกุ้งมันจะแรงขนาดไหนกันเชียว เดี๋ยวต้องไปดูกัน เออ C เท่าไหร่วะ C ศูนย์ป่ะ C ศูนย์ คาซึฮะนะ ดาบเจด ใส่เซตสี่ลม โอ้โห คาซึฮะก็ปั้นอินดี้ เอาดิ นี่สาย crit rate เต็มที่เลย เจ็ดสิบร้อยโคตรสวย เพราะมีดาบเจดนั่นเองนะฮะ สุดยอด ไอ ดี นี้น่าจะตั้งชื่อว่า ไอ ดี สายลึกลับอินดี้นะ นอกจากชื่อ ไอ ดี จะเป็นตัวพยางค์เดียวแล้ว ยังปั้นแบบฉันอยากจะปั้นแบบนี้ นี่เลย Wanderer สิบแปดแปด หูปั้นเสร็จ ปั้นดีกว่า ไอ ดี ลากว่าเยอะเลยเนี่ย ดีมากเลย อี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด Razor เวลห้าสิบ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้มาเก็บแต้มมิตรภาพ เคยะเอ้ยใช่ไหม เก็บแต้มมิตรภาพใช่ไหม โอ้ใช่ชัวร์เลย โอ้แต่ยังมีคะแนนมิตรภาพหนึ่งเต็มเลย เนี่ยหนึ่งอยู่เลย ไอ ดี ผมไม่มีนะ ไอ ดี ผมสิบ สิบ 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 นี่เป็นไง เป็นแบบผู้เล่นเกนชินที่เป็นมิตรกับตัวละครทุกตัวนะครับ เคยะก็ไม่ได้ปั้นนะ และทำไมไม่ได้ปั้นเคยะและเหตุใด ถึงมี Submit Shaper อะไรครับเนี่ย ต้องเป็นคนแบบไหนครับเนี่ย โอ้โห เอา Submit Shaper มาเวลเจ็ดสิบมาใส่ให้เคยะ โอ้โห ยอด อุ้ย เดี๋ยว แล้วต้องเป็นคนแบบไหนถึงใส่ดีบูดให้เคยะ นี่คืออะไรครับ นี่คือเล่นตี้ เล่นตี้น้ำแข็งไม้เหรอ ไม่เข้าใจ เคยะ friendship สิบด้วย เวลหกสิบ friendship สิบ ใส่เซตดีบูด งงแล้วตอนนี้หัวระเบิดแล้ว มันมาได้ยังไงวะเนี่ย เคยะมันเอาไปเล่นตี้อะไรกับตัวไม้ได้เหรอวะ ตี้ไอ้นาฮิดะเหรอ แต่นาฮิดะก็ไม่เห็นมีเลย <laughs> เดี๋ยว นาฮิดะไม่มีไม่ใช่เหรอ เออ งงในงง งงในงงในงงอีกทีหนึ่งตอนนี้ ไปต่อดีกว่างงเกินไปละ อ่ะ อาเบโดดูปกติ โหเชี่ย ตัว ตัวที่ดูปกติก็มีบางอย่างไม่ปกติก็คือกลุ่มดาว คือเป็นเจ้าของไอดีที่รสนิยมแปลกมาก เพราะว่า คือเนี่ย หอกจงหลีขัดสอง อาเบโด ซีสอง นี่เป็นไง อะไรก็ตามที่คนอื่นไม่เปิด คนนี้เปิดครับ อืม ยอด อาเบโดตัวเต็มอยู่ อาเบโดตัวเต็มอยู่ หูย อาเบโดน่าจะแรงอะแรงเลยอะ เซียวนะ มีหอกเจดนะครับ เซียวซีหนึ่งด้วย เอาดิ หูสิบสิบสิบว่ะ อวยเหมือนกัน อวยเหมือนกัน เวนติถือเอเลจี้นะฮะ เอาดิ เวนติก็มี เวนตินี่อัพเต็มเลย เก้าสิบ มีเฉินเหอด้วย มีหอกประจำตัวด้วยแต่เวลแปดสิบ ทำไมถึงไม่อัพให้เต็มวะบางอันเนี่ยฮะ ทำไมครับ ทำไมถึงไม่อัพให้เต็มครับ สงสัยไม่ค่อยได้เล่น แต่แต่เปิดหอกให้นะ แต่ไม่ไม่ค่อยได้เล่น การยูถือเอมอสอ่ะ อันนี้ก็ตามสูตร อายากะนะครับ ถือบีสปลิตเตอร์ อ่ะไหนต้องดู artifact หน่อยแล้วแบบนี้ ขอดู stat หน่อยสิ ห้าสิบสอง สองร้อย ร้อยสามสิบห้า อืม จริงๆ น่าจะดันได้อีกไหม หัวดีแล้วนะ ถ้วยก็ดูดีอยู่ นาฬิกาก็ไม่ไม่ได้อยู่แย่ เออ ดูโดทุกอันก็ อ๋อ นี่ไงดอกไม้ไปลง เอช พี ซะเยอะเลย โอเคอยู่นะ Energy Recharge ร้อยสามสิบห้า ผ่าน ไรเดนนะครับ ถือหอกประจำตัวใส่ emblem ไรเดน ซี ศูนย์ สองเจ็ดเก้า สี่ห้าร้อยห้าแปด ไปไปไปล้นที่ crit damage นิดนึง แต่โดยรวมๆก็ดูดันดันได้เยอะดีนะ โอ้แต่ว่าเป็นถ้วย attack เปอร์เซ็นต์สินะเนี่ย เอ๊ะถ้วยอะไรวะ ถ้วย attack เปอร์เซ็นต์ถ้วย attack เปอร์เซ็นต์ attack พันเจ็ดเองเหรอ ปกติใช่ไหม ออฟลองไม่ค่อยมี attack เปอร์เซ็นต์แน่เลยจึ๊บจึ๊บอ่าจริงด้วย จริงด้วย เนี่ยเห็นปะ ออฟลอง artifact อะไม่มี attack เปอร์เซ็นต์สักอันเลย ถึงว่า attack เปอร์เซ็นต์มันดูน้อยๆ เนี่ย ถึงแม้ว่าหลอกไรเดนยังไงก็เก่ง ที่น่าดีนะถือธนูเมทัลพาสขัดห้าไม่มีอาวุธใส่เศร้าจัง artifact ใส่ก็ได้ดรีม อ่าโอเค ก็มีตัว damage ไม้ตัวหนึ่งนะเอามาเล่นผสมผสานได้นะ อ่า คุณพีว่ากระสิบอายาโตะ ฮารัน อายาโตะซีสี่วูด เฮ้ย ไม่น่าเชื่อตัวละครที่กลุ่มดาวเยอะที่สุดใน ไอ ดี นี้คือ อายาโตะ ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยต้องเอาอายาโตะขึ้นปกคลิปใดๆแต่ว่าโอ้โหเนี่ยแล้ว artifact เพี้ยนๆด้วยแบบทำไมไม่ใส่ให้มันแบบเป็นเซตสองสองอะทำไมอะครับคุณน้องคุณน้องมีประประเด็นอะไรหรือเปล่าเราสลับทาตาเกียมาได้ปะทาตาเกีย artifact ดีปะโอ้โหทาตาเกีย artifact เต็ม ทาตาเกีย ซี หนึ่ง เนี่ยโอ้โหมี Polar Star ด้วย โหนี่เต็มเลยเนี่ยนี่ตัวเต็มเลย นี่ก็ถือว่าตัวเต็มนี่มันไอดีวัยหนุ่มปะเนี่ยเออว่ะนี่มันนี่มันมีดูเพิ่งสังเกตว่าที่ผ่านมามีแต่ตัวผู้ชายวัยหนุ่มอะดิ วัยหนุ่มใช่ไหมล่ะฮะฮะเธอ Hydro damage ไหนดูสิ เนี่ยมันเหมือนมันแย่งแย่ง artifact กันอยู่ปะคืออายาโตะแบบ artifact มันเซ็ตไม่ครบอะแต่ stat ก็โหดแหละแต่ คือผมเอาจริงนะลึกๆเนี่ยผมก็ยังหมิ่นอายาโตะอยู่นะผมรู้สึกว่าปั้นยังไงก็ไม่แรงอะแต่ไอดีเนี่ยเป็นอายาโตะที่สุดที่สุดที่เคยเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกรอบนึงแล้วกันนะ คุ้นๆเหมือนเคยเล่น ซี หก แต่ว่านานมากแล้วไม่จำไม่ได้นะเออแล้วอันนี้ ซี สี่ มัน buff เพื่อนด้วยเดี๋ยวประเด็นอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าอายาโตะ ซี สี่ จะโหดขนาดไหนเดี๋ยวเราได้เล่นแน่นอนมีหยุนจินด้วยนะหยุนจิน ซี หก แต่ว่า ของก็ยี่สิบนี่คือกำลังอัพใช่ไหมเนี่ยมีฟาวเนียนอันเดียวใน ไอ ดี ว่ายี่สิบเนี่ยเออเฮโซ อ่ะตัวหลังๆเริ่มไม่ได้ปั้นแล้วโอ้เซียงหลิงซิงไม่ได้ปั้นวะและไอดีนี้เคลียร์ Abyss ได้เท่าไหร่เนี่ยเคลียร์เต็มยังโอ้ยเคลียร์เต็มแล้วด้วย ไม่ธรรมดา เอาลองดูหน่อยแล้วกันนะลองดูหน่อย คือกำลังคิดว่า ไอ ดี นี้เนี่ยเขาใช้ตี้ไหนเล่นวะลง Abyss เนี่ยมันผ่านยังไงวะเนี่ยเออข้างล่างข้างล่างใช้จงหลีหรือเปล่าต้องใช้ใช่ไหมเออแล้วจงหลีเล่นกับใครอะสู้บอสเนี่ยเออแล้วข้างบนเล่นกับใครเนี่ย <laughs> ตี้ National ก็ไม่มีเล่นด้วยนะ ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น ไอ ดี ที่ผมบอกเลยว่าเป็นความท้าทายของผมมากในการจัดตี้ลง Abyss เนี่ยมันมี line up ตัวที่ผมไม่ชินอะผมว่าเจ้าของ ไอ ดี น่าจะเล่นเก่งนะเนี่ยใช่ไหมเล่นเก่งใช่ไหม เออคิดไม่ออกเลยอะเดี๋ยวนะอืมไม่ไม่ใช่ตัว comfort zone lakoi เลยเล่นตี้สองหินเหรอ จงหลีอัลเบโดแต่ไม่มีฮิวเลยดิไม่มีตัวฮิวเลยไอดีนี้มีตัวฮิวไหมเนี่ย บาบาร่าไม่มีตัวฮิวจะสู้ชั้นหมายังไงวะเท่าที่ดูมีแนวโน้มสุดคือคือเนี่ยอายากะอายาโตะเนี่ยเอาเอาเข้าไป freeze อะแต่ว่าผมได้บทเรียนมาแล้วคืออย่าอย่าใช้เสาจงหลีทำให้น้ำแข็งแตก อาจจะอาจจะได้ก็ได้นะอาจจะได้แต่ผมก็กลัวโดนหมากัดตายอยู่ดีอะเอาจริงๆเออเอาเป็นบาบาร่าเข้าไปอีกตัวหนึ่งแบบนี้ได้ไหมอ่ะลองดูแล้วกันเอาแบบนี้แหละ เอาบาบาร่าเข้าไป แล้วผมผมจะเล่น freeze โดยที่ ได้เรียนรู้มาแล้วก็คืออย่าให้เสาจงหลีทำน้ำแข็งแตกแล้วข้างบนนะข้างบนเล่นอะไรดีอะอะไรวะไอดีนี้มันอะไรวะเนี่ย จะเล่นตี้ national ก็ไม่ได้โอ้โห เลือกยากจัดพี่ติ๊กเหรอพี่ติ๊กไรเดนเบนเน็ตคาซึฮะอย่างงี้เหรอโคตรมั่วซั่วเลยไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ยฮะไม่ได้ช่วยอะไรใครเลยตี้เนี่ย <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรใครคาซึฮะไม่ได้ buff ทินารีเท่าไหร่ด้วยซ้ำโอ้ยผมต้องเล่น Wanderer ป่ะวะผมต้องเล่น Wanderer ป่ะเดี๋ยวนะนะเราลองคิดใหม่ถ้าข้างล่างเนี่ยเราเล่น Wanderer จงหลีเบนเน็ตล่ะ Wanderer จงหลีเบนเน็ตแล้วก็คาซึฮะเอามาถ้าเราคิดนอกกรอบอ่ะเราคิดนอกกรอบ เราคาซึฮะมามาขัดหมา แล้วเราก็เอาเบนเน็ตเข้าไปใส่ข้างล่างด้วยอ่ะประมาณนี้ อ่ะถ้าเราคิดนอกกรอบประมาณนี้จริงๆเราไม่ต้องใส่ เราเล่น Wanderer แบบไม่ไม่ต้องมีฟารุซันก็ได้ไอดีนี้ก็ไม่ได้ปั้นฟารุซันนะเออแล้วข้างบนก็เป็นทินารีไรเดนยืนพื้นก่อน อ่าแล้วเดี๋ยวเราดูว่าตัวไหนเสริมดีข้างล่างเนี่ยคาซึฮะดีเพราะคาซึฮะมันมันช่วยหยุดหมาได้ค่อนข้างดีเลยแล้วข้างบนเนี่ยเพื่อความมั่วธาตุเนี่ย เราก็เอาอายาโตะใส่ไปด้วย แล้วก็ เอาอายากะใส่ไปด้วยไหมข้างบนไม่ต้องมีตัวฮิวก็ได้มั้งไม่แต่ดีนี้ไม่มีตัวฮิวเลยนี่หว่าจะว่าไปจงหลีข้างล่างก็ไม่จำเป็นนะเนี่ยผมคิดไม่ออกแล้วทุกคนตอนนี้ <laughs> คิดไม่ออกแล้วว่าเออเอาอายากะออกแล้วกันเอาบาบาร่าใส่เข้าไปอะ คือจะได้กันตายหน่อยอะเดี๋ยวนะแต่ทินารีมันถือธนูเบเตอร์พาไม่ใช่เหรอวะทินารีไม่ได้แรงอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมรู้แล้ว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 ตีนี้แหละเด็ดเนี่ยจงหลีเป็นเน็ตใช่ไหม แล้วก็ อายากะอายาโตะไรเดนแล้วก็บาบาร่าเออเนี่ย มันต้องมั่วไปทางนี้ เอาอายากะมา ulti สลับกับไรเดนอะได้อยู่แล้วบาบาร่าก็แค่ฮิว มา มาดูกันผมผมจัดทีมนานมากเลยอะเนี่ยไอดีเนี่ย
逃げ道はありません。よ
ไม่เคยมีไอดีไหนทำให้ปวดหัวขนาดนี้มาก่อน
元気出してよ。踊りなさい。
มาเลยเปิดดาบน้ำ และเบิร์ดมันไม่เอ้าเฮ้ย ไอเชี่ยมึงบินจังหวะเชี่ยอีกแล้วโอ้โห
失礼。
โอ้ my god นี่เจอ ซี สี่ สับหน่อยอายาโตะ ซี สี่ สับมันเออเออ สับมันสับมันสับมัน ไรเดนต่อ
ここより
ไรเดนถือเงาปาดมัน
寂滅の時。
สามหมื่นเองเหรอ นี่นี่นี่
ふっ
โอ้โห อ๋อนี่เปิดเบิร์ดไปเฮ้ย
安らかに。
ミュージック。
มาแบ่งร่างอะไรตอนนี้วะเนี่ย
裁きの雷。
総流水泳。
อ้าวอ้าว มาหน่อยมาในนี้หน่อย เออมาแล้วนี่ไงฟีดไปนี่ เดี๋ยวเราเก็บ burst ไว้ burst ตัวบอสนะ อันนี้เราแบบซัดซัดจัดเต็มก่อนนี่
見切りました。
โอเคมา มาอายากะจัดไปเอาหดหดนี่
失礼。
เต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มเม็ดเต็มหน่วย
総流水泳。
นี่ นี่ โอ้โหไอโตครับฟันทีละสองหมื่นกว่าครับ โหแรงหรือเปล่า แรงหรือเปล่าให้ให้คนดูเป็นคนตัดสิน
稲光、すなわち永遠なり。
นี่ไรเด่นแสนหนึ่งครับผม
裁きの雷。
ตายไปซะ
て
เอ้ยแม่เป็นไงตีเฉพาะกิจ เฉพาะกิจสุดๆอ่ามาดูตีนี้นะฮะ ตีนี้ก็เฉพาะกิจพอกัน เรารวบได
風の行く先を。
้ เรารวบได้แล้วก็จะได้นี่นะนี่ นี่ไง โดนทุกตัวนะฮะโดนทุกตัวเหยียบโดนทุกตัวนี่โอ้โหแรงอยู่
風の赴くままに。
แรงอยู่แต่ยังแรงไม่พอเฮ้ย
難攻不落。
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน มาดู damage จงหลีกัน
ここにあり。
สามหมื่นห้าเองเหรอ <laughs> โอ้อุตส่าห์มีหอกขัดสองอะ damage แค่นี้ได้ยังไงอะครับ
風よ。
สามหมื่นห้านี่รับไม่ได้นะเนี่ย ผมนี่รับไม่ได้เลยสามหมื่นห้าเนี่ย โอ้โห Wanderer ค่อยๆสับ ค่อยๆสับ ทันไหมเนี่ยสามสิบวิเนี่ย ทันไหมเนี่ย
風の歌、雲の行くごと。
ทันไหมเอ่ย ทันไหมเอ่ย มันดูไม่ค่อยลดเท่าไหร่เลยอะ <laughs> ดูไม่ค่อยลดเท่าไหร่เลย เฮ้ยได้อยู่นะ
全力攻撃だ。
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่น่าจะทันน่าจะทัน น่าจะทันน่าจะทันน่าจะทันได้พอดีเออ เอาเว้ย ก้าวตามห้องแรกได้อยู่ ผมว่าอบินี้ผมไม่รอดแน่เลยวะ ทำไมมันดูรู้สึกผมรู้สึกมันดูยากมากเลยอะ อ่ะเอาใหม่ นี่เอาเลยอายาโตะเปิดไป
神里流。
เอาเวลาฟีดมัน อายาโตะได้เวลาแล้ว ซับ
よっせ
ซับ
としせよっと
มันโดนไม่ครบอ่ะดิมันโดนแค่สองตัวดิ
雪を前。
ทำไงให้โดนสามตัววะ ต้องเบิร์ตตัวนี้ทิ้งอ่ะ นี่ แล้วก็มาตีสองตัวนี้
よっと。
よっと。
เออได้อยู่นะ
せ
เออพอดีเลยเห็นไหม เอออ่านขาดอ่านขาด
元気出してよ。
三弱の修
และอายาโตะเปิดฝน
逃げ道は
นี่บาบาร่าช่วยให้ทั้งทีมเราไม่ตายนะฮะ
無我の境地。
บาบาร่ากำลัง save เราอยู่
と
นี่อะไรเล่นโชว์พลังหน่อย
や
อายากะมาฟรีดเออ สนที่ไหนอ่ะติด superconduct ด้วยอ่ะ <laughs> อายากะสายไรเดนก็มา ไรเดนเข้าได้กับทุกทีมจริงๆไม่น่าเชื่อไรเดนเนี่ยโอ้โหตัวขี้โกงมากเลยอ่ะเล่นกับทีมไหนก็ได้เลยวะ อ่ามามา บอสหินเหรอบอสหินเหรอ
風よ。
เราต้องเอานี่ Wanderer ปาดมันนี่นี่นี่ไง นี่เจอ Wanderer หน่อย หลบได้หรือเปล่าโอ้ยโดน
舞。
นี่ไง นี่ อย่ามัน ไม่โดนเลยนะครับผม มันจะให้ไปวิ่งมาแล้วหลบโอ้เฮ้ยเดี๋ยวนี้หลบเก่ง นี้แล้วก็หลบเก่ง ตีช้าจังวะเนี่ย เอาละมาละทาโร่มาละ มา รีบๆปล่อยมา จงหลีพร้อม
霹靂先陣。
จงหลีพร้อม
天理チョーク。
ลงเลยบุม
揺らぐことなし。
โอ้ยมันน่ารำคาญมากเลยเนี่ย คือขนาดมีจงหลียังรู้สึกแบบเมื่อไหร่มันจะแตกวะเอาแตกแล้ววะ
霹靂先陣。いざ。
みんなは俺がま雲がく
เออ ลุย
借りなく時。
ลุย วิ่งแล้ว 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 และเหยียบ เอ้ยโอ้โห คือมันก็ไม่ได้มันไม่แรงพอดิ
燃えろ。
โอ้โหอี Wanderer ไม่แบกเลยวะ โอ้ยแย่แล้ว ไม่นะเล่นไม่ทันแล้ว อิลมุตไม่แบกกูเลย โอ้โหเรียบร้อยถ้ามันเปิดท่าพายุทรายมานี่คือไม่ทันแหละ กูต้องแดดหนีอ่ากูมีพลังแดด ตามกูไม่ทันอะเด ตามไม่ทันอะเดกูกูแดดเร็วจัดตามไม่ทันอะเดตามไม่ทันอะเด ตามไม่ทันอะเด ตามไม่ทันอะเด มันไงล่ะโอ้โหโหดมากอะ โหดแค่ตอนนี้แหละ จังหวะปอดเนี่ย นี่นี่ นี่ เมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ยตายไปดิ เอ้ยพอดีโอ้โหสวย เนี่ยแต่ได้แค่สองดาวเองอะ อะไรอะ อะไรอะ แต่ผมเล่นไม่ได้จริงๆแบบผมคิดไม่ออกจริงๆตีไหนอาจจะเป็นการยูก็ได้นะ จริงๆถ้าเป็นการยูมีสิทธิ์นะเมื่อกี้ใช่ปะการยู แล้วก็จุดๆๆแล้วก็เซียงหลิงไม่ใช่เซียงหลิงจงหลีเบนเน็ตอะมีสิทธิ์นะ
裁きの雷。天よ。せ
มีภาพอยู่
よっほう。
พอพอจะเห็นภาพอยู่ถ้าเป็นการยูอะ อ่า
失礼。逃げ道はありま。
มาเลยอายากะเปิดมัน
神里流透明。ひゅっ。稲光、
เพื่อความแรงนี่เลยเล่นปาโตโอ้โหคอมโบกัน
すなわち永遠なり。
ลบ อย่าให้มันชนนะถ้าถ้ามันชนตายนะ อย่าให้มันชนเออ
安らかに。
อย่าให้มันชน
雪を前。
นี่ นี่
裁きの雷、ここより
ฟันสักที
寂滅の時。
นี่นี่ นี่ไปเรื่อยอ่ะไปเรื่อยอ่ะ ซัดทุกอย่าง ซัดทุกอย่างทำไมมันอืดจังอะ
よっと。
โอ้โห ซัดทุกอย่างแล้วนะเนี่ย
神里流。水。
ยังไม่ตายอีกเหรอ ตายเหอะ โอ๊ยตัวกระเด็นเลย ฟันมัน
無我の境地。
ฟันมันอะไรเด่น เฮ้ย เหนื่อยจังอาบิทรอบนี้ อ่ะ เดี๋ยวนะเนี่ย
剣女盤石。
คือผมเอาคาซึฮะมาเนี่ยเพื่อห้องนี้แหละ
冒険だ。風を知れ。
เนี่ยเพื่อทำแบบเนี้ยเนี่ย
そこだ。天へと舞。
เนี่ยแล้วจะได้ชาร์จตีนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ไง
図が高いぞ。
ไม่ไงเชี่ยไม่ตายสักตัวเลยเหรอ
天道、
โอ้โหนี่คอมโบเต็มขนาดนั้นไม่ตายสักตัวเลยเหรอโอ้โห
ここにあり。
อึดไปไหน
風の行く先を。
อึดไปไหนครับโอ้โหตายแล้วตายแล้ว
みんなは俺が守もみち葉を
อึดไปไหนจริง
散らまく惜しみ。
โคตรอึดอะไม่ตายสักตัวเลยเมื่อกี้
風の赴くままに。風よ。これでこれで。
นี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยแต่มันก็ไม่เลวนะไม่เลวนะคาซึฮะ Wanderer ไม่เลวนะ แต่เจอตัวใหญ่เนี่ยอาจจะเลว เจอตัวเล็กก็ไม่ได้อยู่
みんながそばに。風の行く先を。
แต่ตัวใหญ่มันรวบไม่ค่อยได้อะ
属性を見下ろせ。
เนี่ย
これで
ได้ไหมอะ
これで身の程を知れ。
โอ้โห คือมันแรงไม่พออ่ะประเด็นเอ้ย
見苦しいところを見せたな。
โอ้ย แย่แล้ว แย่แล้วแย่มากแล้ว เบนเน็ตห้ามตายอ่ะ ถ้าเบนเน็ตตายคือจบเลย
よし、出発だ。
อะ
想定内の不運だ。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจจะได้จะได้เราต้องเชื่อมั่นในพลังในการหลบของของเราดิ เราต้องเชื่อมั่นในพลังของเราดิใช่ปะ มอนยังติดไฟอยู่ แล้วเราบินได้ด้วย เราบินได้ คาเซฮะมาดิ คาเซฮะปาดไฟดิ เบนเน็ตทิ้งธาตุไฟไว้ให้เราเบนเน็ตทิ้งธาตุไฟไว้ให้เราเจตจำนงแห่งไฟเจตจำนงแห่งไฟเจตจำนงแห่งไฟเจตจำนงเจตจำนงเจตจำนงแห่งไฟเจตจำนงแห่งไฟเจตจำนงแห่งไฟ พลังแห่งโคโนฮะ โอ้ยเหลือตัวเดียวแล้ว อย่ายอมอย่ายอม นี่บินเจอบินบินเจอบินบินเจอบิน บินเจอบินบินจะไม่ได้จะตายแล้ว เฮ้ยใครจะตายก่อนใครจะตายก่อน มันหรือเรา มันหรือเรา ดูดีๆดูดีๆ ดูดีๆดูพลังของมันดีๆนี่แหละมันต้องตายก่อนมันต้องตายก่อนเอ้ยโอ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยเกือบแพ้แล้ว เฮ้ยอบิสรอบนี้โคตรสู้ชีวิตนะ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โหแต่เจ้าของไอดีผ่านดาวเต็มได้นะแบบปรบมือให้เลยเก่งมากนะฮะ ก็ไอดีนี้เนี่ยก็ดูรวมๆเนี่ยก็ดูเป็นไอดีที่แบบบันเทิงดีอะคือสนุกสนานแล้วนะ น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับแล้วก็อาวุธเวลแปดสิบเนี่ยก็กรุณาอัพซะหน่อยเถอะนะฮะเนี่ยลิซ่าถืออาวุธยาเอเวลแปดสิบคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห จะแบบจะปิดคลิปแล้วก็ยังมีอะไรให้ให้อึ้งได้อยู่นะไอดีนี้นะ แหมสุดยอด วันนี้ก็ประมาณนี้นะส่วนใครอยากรู้จักเจ้าของไอดีเนี่ยก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปได้นะครับเผื่อเจ้าของไอดีเนี่ยก็จะมาตอบทำความรู้จักกับพวกเรานั่นเองนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหวังว่าจะได้ ไอ ดี แบบนี้มารีวิวอีก <laughs> ดูดูมีเอกลักษณ์โดดเด่นชัดเจนดีสำหรับวันนี้บ๊ายบายวู้